ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นายวิสาภูศรีรัตน์ ท่านนายกศรีชัยวีระนรพานิช ท่านนายกเทศมนตรีเมืองชุมพร ท่านพันตำรวจเอกเทเวศปลื้มสุข ท่านผู้กำกับเมืองชุมพร ท่านราเมศภักดีศรี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมในนามมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์ ได้จัดงานประเพณีทิ้งกระจาดหรือประเพณีซิโก ซึ่งเป็นงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานประเพณีนี้ทางมูลนิธิชุมพรได้จัดทำมาตั้งแต่มูลนิธิได้ก่อตั้งมาตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ เป็นงานทำบุญให้กับดวงวิญญาณและแจกทานนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งสิ่งของเหล่านี้ทางมูลนิธิได้รับบริจาคมาจากองค์กรการกุศลต่างๆ มาจากผู้มีจิตศรัทธา บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรกล่าวเปิดในพิธีงานทิ้งกระจาดหรืองานซิโกณบัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ไหนไม้ตัวไหน
มาตรงนี้
นะครับ ตอนนี้ท่าน
เอา
ท่านรอง
เอาเอาไง
ท่านรองนายกก็ได้กล่าวรายงานสถานการณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับท่าน
เอาเนี่ย เอาที่ละเอาที่ละ ครับก็เรียนท่านนายกศรีชัยวีระนรพานิชนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรนะครับท่านพันตำรวจเอกเทเวศ ปลื้มสุขนะครับท่านผู้กำกับสภ.เมืองชุมพรนะครับท่านประธานผู้ว่าก่อนท่านราเมศท่านประธานมูลนิธิชุมพรกุศลสงเคราะห์นะครับท่านราเมศอินศรีนะครับแล้วก็ท่านคณะกรรมการมูลนิธิท่านสมาชิกสภาเทศบาลท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนทุกท่านที่มาในงานกุศลวันนี้ทุกท่านนะครับก็เมื่อกี้ที่ก่อนบอกนะครับว่างานนี้จัดขึ้นมาเป็นเวลานานตั้งแต่ก่อตั้งมูลนิธินะครับเป็นงานที่ ผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกคนนะครับผู้มีจิตใจดีงาม ผู้ที่มีความต้องการที่จะทำบุญผู้ที่อยากจะทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับก็มีจิตอันเป็นกุศลนะครับรวบรวม เงินหรือสิ่งของมาร่วมกัน ให้เครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่มาจากหลายที่ทั่วไปเลยนะครับก็เป็นการทำบุญทำกุศลอุทิศให้กับ
อันนี้ขอ
คนที่ หลายๆคนนะครับที่
ไว้ปีหน้าเอาไปท่องอ่ะ
คนอยากจะทำบุญให้นะครับรวมถึง
พี่น่าเชียนใหม่ปีปีหน้าคนเปลี่ยนแล้ว
ความตั้งใจของแต่ละคนที่มีว่าอยากทำบุญให้ใครนะครับวันนี้ท่านเป็นตัวแทนของคนที่พี่น้องประชาชนหรือคนมีจิตเป็นกุศลอยากทำบุญนะครับมารับไปแทนนะครับก็
แกพูดเหมือนกันหมดเลย
ถือว่า วันนี้ได้สมตามความปรารถนาทั้งสองฝ่ายนะครับก่อนมานี่นะครับผมก็มีคนที่เขามาร่วมบริจาคเนี่ยไปคุยกันที่บ้านอยู่ด้วยนะครับบอกว่างานเนี้ยยังไงเขาก็เขาก็บริจาคมาทุกทีนะครับเขาก็อยากจะทำบุญอยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่มา
บอกเลยบอกบอกท่านเลยไม่มีสคริปต์นะท่านบอกไม่เป็นไร
รับเครื่องอุปโภคในวันอุปโภคบริโภคในวันนี้นะครับได้คิดถึงสิ่งที่คนที่มีจิตอันเป็นกุศลเนี่ยเขามีความตั้งใจนะครับท่านรับกลับไปท่าน รับประทานอาหาร อิ่มอร่อยต่างๆก็คิดถึงว่าที่เราได้มาเนี่ย คนที่ให้เขามีจิตใจดีงามนะครับก็ขอให้เขาได้ถ้าเราอร่อยมากอิ่มมากมีความสุขมากก็ขอให้ท่านตั้งจิตใจนะครับขอให้คนที่เขาร่วม นำเครื่องอุปโภคบริโภคมาให้กับพี่น้องทุกคนได้สิ่งที่พี่น้องมีความพอใจมากกว่าหลายๆเท่านะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการมูลนิธิ ชุมพรการกุศลสงเคราะห์นะครับรวมถึงท่านนายกและทีมงานแล้วก็ ทุกทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆคนนะครับที่ได้สืบทอดประเพณีอันดีงามนะครับมันเป็นทำให้ สังคมไทยยังอยู่ได้นะครับถ้าคนไทยเรามีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออารีต่อกันนะครับก็ขอให้ท่านได้รับในสิ่งที่เป็นบุญกุศลกลับบ้านกันทุกๆคนนะครับขอบคุณผู้มีจิตกุศลทุกคนครับขอบคุณครับ
นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับทางท่านวิสาภูสิริรัตน์นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จากทาง กระทรวงนะครับวัฒวัฒน์ นะครับก็หลายๆท่านนะครับรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับ หลายท่านนะครับที่มองเห็นแต่ยังไม่รับภาพนะครับผู้สูงอายุนะครับ
ได้ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม เอาไปเลยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับผู้บริหารเทศบาลเมืองชุมพรนะครับพร้อมผู้บริหารของสถานีตำรวจนะครับภูธรอำเภอเมือง จังหวัดชุมพรนะครับท่านผู้กำกับก็มาร่วมแจกด้วยนะครับ ท่านเทเวศนะครับรู้สึกนะครับก็แจกอยู่นะครับ นะครับผู้ถือคุณมากนะครับรับก่อน